สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะฮะผู้ที่จะโชคดีนะครับถูกหวยในวันพฤหัสวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้นะครับนั่นแหละในงวดที่แล้วนะฮะสามคู่เลยสามคู่ที่ให้ไปนะฮะแล้วก็ในหวยในวันพุธนะเจ็ดเน้นในหลักหน่วยนะครับถ้าเป็นเลขวิ่งนะครับตัวเดียวนี่ก็เจ็ดนะครับซึ่งนั่นแหละนะฮะก็จับให้สามชุดนะสามตัวไม่มานะอ่านี่มีแปดเจ็ดอยู่นะสามตัวนะครับใครนำเลขตรงนี้ไปจับนะครับก็ยินดีด้วยนะฮะก็ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์กันหน่อยนะฮะช่วยคอมเมนต์มายืนยันนะว่าผมลงให้ก่อนหวยออกนะฮะไม่ใช่ว่าแม่นหลังหวยออกนะฮะเขาก็ว่าเขาหลุดก็ว่ากันไปตามหลุดนะครับเนาะอ่ะมาตามกันต่อแล้วกันนะฮะสำหรับในหวยวันพฤหัสนะก็จะใช้คล้ายๆกันนะครับเพราะว่าวันพฤหัสเนี่ยนะครับมันจะออกอยู่แค่สองงวดเท่านั้นนะครับในปีในในในแต่ละปีนะถ้าลองย้อนย้อนไปมันก็จะมีในปีหกแปดปีห้าเจ็ดปีห้าหนึ่งนี่ออกแค่งวดเดียวนะครับแล้วว่าปีสี่หกปีสี่ศูนย์เนี่ยที่มันออกคล้ายๆกันนะครับก็ทำเหมือนวันพุธนั่นแหละนะครับมาดูกันแล้วกันนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อนะครับเนาะอ่ะขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับก็ในวันพฤหัสแรกนะฮะพฤหัสแรกก็คืองวดวันที่สองมกราคมออกไปที่เจ็ด สามศูนย์สอง ศูนย์เก้าห้าหนึ่งอ่ะหรือว่าอาจจะออกในที่ในศูนย์เก้าหรือห้าหนึ่งนะฮะก็ก็เป็นได้นะครับเหมือนในวันพุธนะอ่ะวันพุธก็เอาพุธแรกมาออกสลับตำแหน่งกันแปดเจ็ดอืมก็ไม่แน่นะอาจจะสลับตำแหน่งกันเก้าห้าเก้าหนึ่งหรือนะครับสลับกันสามสอง สามศูนย์ สามเก้า สามหนึ่ง สามห้าเนี่ยนะฮะไปดูในปีห้าเจ็ดนะฮะก็ออกไปนะครับในแต่ปีห้าเจ็ดนี่ไม่ใช่วันที่สองเนี่ยปีห้าเจ็ดเป็นวันที่สิบหกนะวันพฤหัสแรกนะครับแต่มันก็มีสองพฤหัสเหมือนกันนะครับเอาที่มันออกวันเดียวกันนะหก เก้านะครับศูนย์ สองแล้วก็ห้า สองถัดมานะครับออกไปที่ในหก ห้า หก สี่ ศูนย์ เก้านะครับแล้วก็เก้า สี่นะฮะก็ในปีห้าเจ็ด ห้าหนึ่งนี่จะออกในงวดเดียวนะครับเนาะงวดวันที่สิบหกตุลานะครับเนาะก็ออกไปที่ในสี่สาม สองเจ็ดเจ็ดสี่นะตรงนี้เอาสถิติมาให้ดูนะฮะ งวดวันที่สิบหก สิบหกเหมือนกันนะเพราะว่ามันออกมา พฤหัสเดียวเนาะในปีห้าหนึ่งส่วนในปีห้าหกอ่ะมันคล้ายๆกันอยู่นะครับปีนี้นะฮะเก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้านะครับแล้วก็ศูนย์ หก ถัดมานะฮะก็จะเป็นที่ในสาม ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ศูนย์ สามนะครับ แล้วก็ในปีสี่สิบนะฮะ พฤหัสแรกเป็นงวดวันที่สิบหกนะฮะหนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า เก้า ห้าแล้วก็สี่ เจ็ดถัดมาก็เป็นที่ในสี่ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สี่ เก้า แปดนะอืมก็ยังมีเลขสูงๆนะ มีเก้ามีศูนย์นะมีเก้ามีเก้าเนาะล่าสุดดูว่าเก้าศูนย์จะมาอีกนะครับเนาะอ่ะคล้ายๆกันเลยนะครับกับในปีห้าเจ็ดเนี่ย ปีหกแปดในพฤหัสแรกออกสองศูนย์เก้า ปีห้าเจ็ดก็เหมือนกันนะฮะพฤหัสแรกออกเก้าศูนย์สองอ่าหรือว่ามันจะ สลับกันกับใน หลักร้อยกับหลักหน่วยนะ เก้าอาจจะมาหลักร้อยหรือเปล่าหรือออกสองศูนย์นะครับเนาะเก้าศูนย์มาเก้าศูนย์ สองศูนย์มาสองศูนย์หรือเปล่าอ่ะก็ไม่แน่นะครับจากเท่าที่ดูแล้วนะครับในตำแหน่งตรงนี้เท่าตรงนี้นะครับมาจะ บวกกันแล้วก็มาลดแต้มก็จะได้เลขวิ่งตัวเดียวนะฮะก็คือนำในพฤหัสแรกนะครับในหลักหมื่น หลักพันหลักร้อยนะครับเนาะซึ่งในล่าสุดก็ต้องเป็นในที่ในสองบวกกันกับสาม ศูนย์นะครับสามบวกกันกับศูนย์ได้สาม สามบวกกับสองได้ห้า ก็ต้องมาลดแต้มไปก็จะเป็นสี่เนี่ยก็จะได้เลขวิ่งตัวเดียวก็คือสี่ล่าสุด ลองไปดูในปีห้าเจ็ดลองบวกเหมือนกันหลักหมื่นหลักแสนอ่าหลักหมื่น นะครับหลัก พันหลักร้อยนะจะบวกกันสามหลักนี้ หกบวกกับเก้านะครับเป็นสิบห้าลดแต้มไปก็จะเป็นสี่อ่ะเอาตัดตรงนี้ออกไป ก็คือสี่ก็มา ปีห้าหนึ่งปีห้าหนึ่งไม่ได้เนาะเพราะว่าพฤหัสแรกไม่มีนะครับมาที่ในปีสี่หกนะฮะก็จะนำไปที่หลักหมื่นหลักพันหลักร้อย เจ็ดบวกกับเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่บวกกับศูนย์ได้สี่นะลดแต้มไปก็จะเป็นสาม นะครับตัดตรงนี้ออกไปสามนี่ก็มีเลขวิ่งสามเนาะ แล้วก็นะครับในที่ในปีสี่สิบปีสี่สิบนะฮะก็เหมือนกันนะครับนำในหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยจะบวกกัน นะครับเนาะหนึ่งบวกกันกับเก้าเป็นศูนย์เหลือห้าในตรงนี้ ลดแต้มไปก็จะเป็นสี่นะครับอ่ะก็วิ่งสี่ตัวเดียว นั่นแหละนะ คล้ายๆกันเลยนะครับอันนี้ก็เป็นห้าเหมือนกันอันนี้ก็เป็นห้าเหมือนกันจับบวกกันแถมยังออกเหมือนกันเลยเก้าศูนย์สองเนี่ยนะเลขเหมือนกันกับปีห้าเจ็ดเลยนะฮะ นั่นแหละก็แสดงว่าวิ่งสี่นะครับ วิ่งสี่ก็เท่าที่ดูในตรงนี้ถ้าวิ่งกับสี่ เก้าศูนย์หนึ่งสอง อืมเก้าศูนย์หนึ่งสองเนี่ยต้องนำจับตรงนี้ อ่ะนะฮะส่วนตัวที่มาจับกันกับในเด่นสี่เลยนะครับก็จะนำในตรงนี้จับบวกกันนะครับก็คือในที่ในสองตัวล่าง สองตัวล่างในวันพฤหัสแรกนี่ ห้าบวกกันกับสอง เป็นเจ็ดนะก็จะเพิ่มแต้มนะฮะเพิ่มแต้มไปเป็น เจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งอ่ะตัดตรงนี้ออกไปมันเยอะนะก็จะเหลือตัวเด่นสี่ตัวนี้มาจับกันกับในสี่ นี่ก็มานะครับในที่ในสี่ เก้าในเก้าในสี่ อ่ะเห็นไหมครับจับแบบนี้เลย ปีสี่หกนะฮะปีสี่หกก็เหมือนกันนะได้เด่นสามแล้วก็จับสองตัวล่างเนี่ยนะครับในพฤหัส แรกนะฮะก็จับบวกกันหกบวกกันกับศูนย์ก็จะเป็นหก เพิ่มแต้มไปเป็นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะตามตัวนี้ออกไป ก็จะออกในที่ในศูนย์ สาม หนึ่ง สามและนี่ก็ศูนย์ เนาะ แล้วก็ในที่ในปีสี่สิบนะฮะ สี่บวกกันกับเจ็ดเป็นสิบเอ็ดเพิ่มแต้มไปสอง สาม สี่ ห้าอ่ะตัดตัวนี้ออกไปจะเหลือสี่ตัวเด่น ก็มาจับกันกับสี่นะผลออกสี่ สอง อ่ะนี่ก็มาบนนะฮะ แล้วล่าสุดได้เด่นสี่นะตัวที่มาจับก็คือห้าบวกกันกับหนึ่งก็จะเป็นหกเพิ่มแต้มไปเป็นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อ่ะก็จะได้นะครับในที่ในสี่ สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์หรือวิ่งสี่ตัวเดียวนะครับ ก็ขอให้โชคดีด้วยกันนะครับโน นะหมันหมันเฮงเฮงหมันหมันเฮงเฮงซึ่งก็ถ้าไปดูในสถิตินะครับสถิติในวันพฤหัสนะย้อนหลังไปในที่ในสิบงวด ก็ตั้งแต่นะครับในงวดของวันที่หนึ่ง ธันวาปีหก ห้านะครับ ย้อนหลังไปสิบงวดนะฮะหวยออกวันพฤหัส สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์อืมออกเหมือนกันต่อกันก็มีนะฮะเนาะแปด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สาม เจ็ด สามอ่ะออกเหมือนกันบนล่างก็มีนะครับสอง เจ็ด สอง ศูนย์ เก้าก็จะเป็นในสถิติหวยที่ออกย้อนหลังนะครับสิบงวดนะที่ออกวันพฤหัสนี่ออกเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนาะเออมันก็ออกเลขเดิมเลยแล้วก็จะเป็นในที่ในนะฮะ ศูนย์ หก สาม อ่ะออกมาสามพฤหัสติดๆเลยเนาะเลขศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หก เก้า ศูนย์ หก ศูนย์เออเลขออกเก้าศูนย์บ่อยนะครับเนี่ยแล้วก็ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หก แล้วก็ล่าสุดนะฮะ อ่ะ มีลุ้นนะครับเนาะ มีลุ้นว่าเลขศูนย์เก้าจะมาอีกนะครับเนาะ เนาะเพราะว่ามันก็มาบ่อยนะมากี่ครั้งแล้วเนี่ยศูนย์เก้าเก้าศูนย์มานะครับ หนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดห้างวดเนาะ ย้อนหลังไป สิบงวดมาแล้วนะครับห้างวดเนาะสำหรับเลขศูนย์เก้าเก้าศูนย์หรือจะ ซื้อตัวเดียวนะครับนี่เหมือนครั้งก่อนที่ถ้ามันมามันมาสี่ สามงวดติดๆเลยนะครับเนาะ อ่ะ เอ๊นะครับเนี่ยมันมา เก้าสิบนะมาหนึ่งสี่เหมือนกันเลยนะครับกับในช่วงตรงนี้นี่ แล้วก็เก้าสิบนะมาหนึ่งสี่เหมือนกัน หรือว่าล่าสุดเก้าสิบจะมีเด่นหนึ่งเด่นสี่หรือเปล่า อ่ะมันก็ เนาะมันก็เหมือนกันกับที่ผมทำให้เมื่อกี้นะครับที่เลขวิ่งตัวเดียว นะครับก็ถ้าย้อนหลังไปนะครับก็เก้าศูนย์หนึ่งนะ อาจจะมีในงวดนี้ที่ไม่มีเก้าศูนย์หนึ่ง ถ้าย้อนไปสิบงวดนะครับเนี่ยเก้าศูนย์หนึ่ง มีศูนย์มีหนึ่งมีศูนย์มีแค่งวดนี้นะครับมีเก้ามีศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์มีหนึ่ง มีเก้าศูนย์นะฮะมีหนึ่งมีเก้าศูนย์หนึ่ง อ่านะครับถ้ามันคล้ายๆกันนะครับมันก็จะคล้ายกันกับในช่วงนี้แหละนะครับเนาะ ในงวดนี้อืมเพราะว่ามันมีเก้าศูนย์หนึ่งมาทุกตัวเลยนะครับ หรือว่างวดถัดมานะครับมันจะออก คล้ายๆกับในตรงนี้นะฮะมันจะมีหกไหมหรือมีเด่นสามหรือมีเด่นเก้านะหรืออาจจะสลับกันเป็นสามศูนย์หรือหกเก้าหรือสามเก้าเนี่ยเนี่ย เพราะว่ามันมีพฤหัสก่อนหน้ามันมีเก้าศูนย์หนึ่งเหมือนกันนี่เก้าศูนย์หนึ่งเหมือนกัน เนาะ อ่ะก็ไม่แน่นะครับเนาะถ้าสลับกัน ในงวดนี้ก็จะเป็นในที่ในศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ สาม หก เก้า หก ศูนย์ สาม เก้าอ่ะเนี่ยสลับกันงวดนี้ เนาะเพราะว่าพฤหัสก่อนมันมีเก้าศูนย์หนึ่งเหมือนกันนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาก็อาจจะไม่มีในนี้เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับเหมือนในหวยที่ออกวันพุธได้กันนะครับเนาะอ่ะในวันพุธอืมน่าจะรออีกหลายปีนะครับเพราะว่าต้องรอในวันพุธที่มันออกในงวดวันที่สิบหกเมษายนเหมือนกันนะครับสิบหกกรกฎาคมเหมือนกันและก็หนึ่งตุลาเหมือนกันนะน่าจะรออีกหลายปีอยู่นะครับถึงจะได้ใช้ในสูตรนี้อีกนะครับเนาะอ่ะใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะฮะข้างล่างใต้คลิปกันแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ